หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับวันนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับองค์การสหประชาชาติแล้วก็สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับนักเรียนก็เช่นเคยครับต้องหาในเรื่องของแนวทางนะครับเสนอแนวทางในเรื่องของการนำไปสู่ความเข้าใจการประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศคราวนี้จะเป็นประเทศไทยกับเรียกสั้นๆก็คือประเทศไทยกับ UN แล้วก็อาเซียนนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับในเรื่องขององค์การสหประชาชาติก่อนละกันนะครับเราเรียกสั้นๆว่า UN นะครับชื่อเต็มๆก็ United Nation นะครับ United Nation หรือองค์การสหประชาชาติเนี่ยครับจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อรักษานะครับสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่งเสริมความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและปัญหาด้านมนุษยธรรมต่างๆจริงๆแล้วครับองค์การสหประชาชาตินั้นมีองค์กรย่อยอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยูนิเซฟที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของเด็กและสตรีหรือจะเป็นในเรื่องขององค์การอนามัยโลกนะครับจริงๆมีเยอะแยะอีก6องค์กรด้วยกันนะครับแต่2องค์กรหลักๆนี้ที่เรารู้จักกันนะต่อไปนะครับองค์การสหประชาชาติครับเป้าหมายหลักเขามีทำอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เป็นวัตถุประสงค์คราวนี้มาดูเป้าหมายของเขาบ้างก็ต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์องค์การสหประชาชาตินั้นมีเป้าหมายหลักคือต้องการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศประเทศใดขัดแย้งกันครับประเทศใดที่มีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างที่ครูได้เคยได้พูดไปว่าการประสานประโยชน์ร่วมกันนั้นน่ะก็เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันอาจจะเป็นในเรื่องของทางด้านการเมืองเศรษฐกิจการศึกษาสังคมต่างๆหรือจะเป็นในเรื่องของระงับข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้งระหว่างประเทศอันนี้ก็คือเป้าหมายหลักขององค์การสหประชาชาติครับเป้าหมายที่2รักษาสันติภาพและความมั่นคงเมื่อกี้เลยที่ครูได้พูดไปพูดถึงความขัดแย้งต่างๆก็ต้องการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศประเทศไหนขัดแย้งกันองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ยก็จะเข้าไปในเรื่องของให้ความช่วยเหลือระงับข้อผิดพลาดหาแนวทางหาข้อเสนอแนะในการที่จะหาทางออกเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีเจริญสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศนั้นครับ 3. คุ้มครองสิทธิมนุษยชนครับโอ้โหยิ่งในยุคปัจจุบันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับองค์การสหประชาชาติก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากอย่างเช่นตอนที่ มีการชุมนุมเรียกร้องตามหาคนคนหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมครับที่ได้หายตัวไปองค์การสหประชาชาติก็ได้ถามครับว่าบุคคลนี้ครับหายตัวไปที่ไหนตามหาทั้งในเรื่องของประเทศกัมพูชาประเทศไทยอะไรต่างๆเห็นไหมครับว่าการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนั้นองค์การสหประชาชาติก็ได้ให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของสิทธิมนุษยชนของบุคคลโดยทั่วไปรวมถึงเด็กและสตรีครับที่ถูกเขาเรียกว่าถูกล่วงละเมิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็คุ้มครองความเป็นมนุษย์คุ้มครองสิทธิมนุษยชนโดยทั่วกันโดยอย่างเท่าเทียมกันทุกประเทศครับ 4. พิทักษ์ความยุติธรรมตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศครับ บางประเทศมีข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้งกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดินแดนนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การเจรจาทางการค้า แข่งกันทางการค้า แข่งขันทางการค้า หรือนะครับ มีข้อพิพาทความเข้าใจผิดกัน อาจจะเป็นเรื่องของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือประเทศชายแดนต่างๆ ที่มีความบาดหมางกันก็องค์การสหประชาชาติก็จะมีกฎหมายต่างๆนะครับให้ความยุติธรรมตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับมีศาลโลกด้วยศาลอะไรต่างๆ ให้ความเสมอภาคกับทุกประเทศครับ 5นะครับส่งเสริมความเจริญความเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคมระหว่างประเทศครับ อันนี้องค์การสหประชาชาติก็ให้ความสำคัญเป็นเป้าหมายหลักเลย ที่ต้องการอย่างเช่นมาในประเทศไทยครับ ให้ประเทศไทยได้พัฒนาประเทศนะครับ ตามหลักขององค์การสหประชาชาติเลยเป้าหมายหลักเลยครับ ต้องพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต้องนึกถึงประชาชนเป็นหลักเน้นตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจและสังคม องค์การสหประชาชาติกับประเทศไทยล่ะนะครับ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง โดยที่ประเทศไทยนั้นได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติเมื่อปี 2489 ครับ ถ้านับปีนี้ก็น่าจะประมาณ 75 ปีแล้วครับ โดยที่ประเทศไทยครับวัตถุประสงค์ที่เข้าร่วมก็อาจจะเป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศไทยครับ แล้วก็เนื่องจากองค์การสหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์การที่สามารถเขาเรียกว่ามีเป้าหมายหลักเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไป สามารถทำรงสันติภาพสันติสุข เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนความมั่นคงต่างๆ และให้ความยุติธรรมแก่กับประเทศต่างๆ ประเทศเล็ก ๆ ที่สามารถเขาเรียกว่าสามารถสร้างอำนาจต่อรองกับประเทศอื่น ๆ ได้เป็นประเทศมหาอำนาจ ประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญตรงนั้น ประเทศไทยจึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับองค์การสหประชาชาติครับ หรือ UN นั่นเอง เหตุผลครับในการเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติของประเทศไทยได้บ้างภาพนี้ครับเป็นภาพเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ 2019 โอ้2ปีที่แล้วเลยที่ถ้าจำกันได้โรงเรียนเราหยุดใช่ไหมนะครับในช่วงนั้นที่มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครับนะตอนนั้นก็ ผู้นำขององค์การสหประชาชาติผู้แทนก็เข้ามาร่วมประชุมในครั้งนั้นด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเหตุผลครับก็อย่างที่ครูได้บอกไปก็มีในเรื่องของเพื่อความมั่นคงของประเทศไทย เพื่อรับมือกับประเทศต่างๆ ในการสร้างสันติภาพและความมั่นคง เพื่อรับรองสถานภาพประเทศไทยครับในฐานะที่เรียกว่าประเทศไทยจะก้าวสู่เขาเรียกว่าฉันก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่เป็นประเทศที่สำคัญของโลกใบนี้นะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือดีร่วมมืออันดีกับนานาประเทศครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมเพราะอย่าลืมว่าองค์การสหประชาชาติประเทศส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับเข้าร่วมเป็นสมาชิกฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ความร่วมมืออันดีกับประเทศอื่นๆเน้นย้ำไปในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจนะครับสังคมแล้วก็ทางด้านวัฒนธรรมครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกสั้นๆว่าอาเซียนนั่นเองครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของประชาคมอาเซียนมาเกือบทุก ทุกชั้นเรียนเลยนะครับมาม.5 บ้างคราวนี้มาดูในเรื่องของลักษณะสำคัญครูไม่พูดถึงรายละเอียดของแต่ละประเทศและกันไม่พูดถึงสัญลักษณ์สีอะไรต่างๆไม่พูดถึงละกันแต่จะมาดูในเรื่องของลักษณะสำคัญของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาดูความสัมพันธ์กัน โดยที่สมาคม ประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับก็วัตถุประสงค์ที่จัดตั้งขึ้นมานะครับก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมความร่วมมือกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการบริหารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ส่งเสริมสันติภาพความมั่นคงในภูมิภาคเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับภูมิภาคอื่นๆกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆกับคู่ค้าที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง ความสัมพันธ์ล่ะกับประเทศภายนอกภูมิภาคครับก็เป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการบริหารประเทศการบริหารในเรื่องต่างๆทางด้านสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆโดยจะเน้นไปทางประเทศที่เป็น คู่ค้าหรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิเศษอย่างเช่นสหภาพยุโรปนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้นะครับแบบนี้ครับในเรื่องของความสัมพันธ์กับประเทศภายนอกภูมิภาคครับ บทบาทของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านต่างๆนะครับถ้าเราเรียนกันมาก็จะพูดถึง3เสาหลักถูกไหมครับเศรษฐกิจการเมืองการปกครองนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมสังคมต่างๆคราวนี้มาดูกันครับในเรื่องของด้านการเมืองการปกครองความมั่นคงเนี่ยนะครับบทบาทของอาเซียนเนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของการทำสนธิสัญญาต่างๆความร่วมมือภายในชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง10ประเทศนะครับแล้วก็ในเรื่องของสนธิสัญญาต่างๆเรื่องของการที่จะปกป้องภูมิภาคของอาเซียนครับให้พ้นจากในเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับแล้วก็แถลงการต่างๆว่าด้วยเป็นเขตสันติภาพครับเสรีภาพแล้วก็มีความเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ2ทางด้านเศรษฐกิจอันนี้อาเซียนเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับในเรื่องของเขตการค้าเสรีหรือครับหรือที่เรียกว่าAFTA นะครับ AFTA ที่มีการพูดถึง Free Trade Area ในเรื่องของอาเซียนนะเป็นการจัดตั้งเขตการค้าเสรีในอาเซียนแล้วก็ร่วมกันพัฒนาลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำโขงเป็นลุ่มน้ำที่สำคัญเป็นอย่างมากในเรื่องของระบบเศรษฐกิจในอาเซียนเพราะเป็นเส้นทางในเรื่องของชลประทานด้วยแม่น้ำโขงเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าด้วย แล้วก็มีในเรื่องของการจัดตั้งนะครับเขตการลงทุนอาเซียนก็จะมีความเขาเรียกว่ามีการสร้างเขตเศรษฐกิจเช่นเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมมรกตนะครับเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาลาวเป็นการสร้างเขตเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ ตัวนี้ผิดไปขออภัยนะครับลืมลบออกนะแล้วก็สร้างเสร็จเส้นทางคมนาคมและอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าผ่านชายแดนต่างๆอันนี้คือในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจนะครับสำหรับในบทบาทของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะเห็นไหมครับก็เขาจะเน้นในการเรื่องของการลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการขนส่งค่าแรงค่านิยมนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของภูมิอากาศต่างๆเน้นในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรก็ได้ครับเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจครับ ด้านต่อมาเรื่องของด้านวัฒนธรรมนะครับปฏิญญาสากลว่าด้วยในเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของทางด้านวัฒนธรรมให้การศึกษาการเรียนรู้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศสมาชิก อย่างเช่นประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกัน หรือจะเป็นการอนุรักษ์สืบทอดทางมรดกทางวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ในอาเซียน อย่างเช่น วัฒนธรรมทางด้านเกาหลีนะครับหรือเป็นวัฒนธรรมทางด้านญี่ปุ่นก็มีการจัดงานต่างๆอาเซียน Culture Roadshow ต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกันครับ ด้านสังคมด้านสุดท้ายครับเป็นการปกป้องปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ หรือนะครับปกป้องในเรื่องของสิ่งที่มันผิดกฎหมายครับก็มาหาทางออกร่วมกัน ยิ่งบริเวณปัญหาชายแดนอะไรต่างๆ ก็มาหาทางออกร่วมกันครับปกป้องและปราบปรามสารเสพติดต่างๆ ให้โทษต่างๆครับอันนี้คือบทบาทของประชาคมอาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับคราวนี้มาดูบทบาทของไทยบ้างครับในอาเซียนไทยมีบทบาทอย่างไรบ้าง บทบาทของไทยก็มีการจัดตั้งมูลนิธิอาเซียนครับเพื่อสร้างจิตสำนึกความเป็นอาเซียน เสนอให้มีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการเสนอมติร่วมกันในการต่อต้านสารเสพติดต่างๆ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างประเทศต่างๆ ไทยพยายามที่จะเป็นประเทศที่ผลักดันในด้านต่างๆครับพยายามที่จะเป็นผู้นำในการที่จะพัฒนาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ อันนี้ก็สรุปเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกัน สำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับอาจจะพูดเร็วไปนะครับก็ต้องขออภัยเช่นเดิมครับเพราะพยายามที่จะให้วิดีโอนั้นไม่ยาวจนเกินไปนะครับหากมีข้อสงสัยประการใดครับติดต่อสอบถามคุณครูได้เลยนะครับก็สำหรับในวันนี้อย่าลืมนะครับทำงานสรุปส่งด้วยนะครับภายในระยะเวลาที่ครูกำหนดครับและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ